กัลณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจ โกอุชัวจะ สุวโจจะสมุทุวนาติมาสันตุสโกจะสุภโลจะอัปปกิจโจ ละหุกโวติสันตินริโยจะนิปโกจะอัปปคาโภคุ สุอนันุคิโตนะจะโกทังสมาจเรกินจิ นวินโยปเรหุปวัฏยงสุขิโนวามิโนโหตุสัพเพสัตตาภวัง เยเกจิปานาปูตาทิตถาวาทาวราวาอนาวเสสัตขาวาเยมหันตาวามาชิม รัสกาอนุกทุราทิตาวาเย ทาเยจตุเรวสันหิอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพ สัตตามภวัง ทัตตาปโรปรังนิกุมเบตนาติมันทกาทจินังเกณจิพยาโรสนาปฏิกสัญญา ยาตทุกขเมเชยมาตายธานิยังปุตอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวังปิสัพพเตสุมาณสัมภาวะเย เมตันจะสัมภโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณัง ทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตัง จรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตเมโทเอตัง อติเทยพรัมมเมตังวิหารังอิตมาอุเตติจะอนุปคัมมสีลวาทัสเนนะสัมปันโน เมสุวินัยเคทังนหิชาตุคาปสยังปุณเรติติ